ผมตัดสินใจเดินทางไปงานเลี้ยงรุ่น เพราะจะได้พบเพื่อนเก่าและกลับไปเยี่ยมบ้านด้วยครับ เพื่อนบางคนจากไป หลายคนยังป่วยไข้ งานเลี้ยงรุ่นนี่เพื่อนๆจัดกันมาหลายปีแล้ว
พิทยาคมน่าชมสง่างาม
ที่สำคัญคือผมอยากจะแวะไปโรงเรียนเก่าๆที่ตอนนี้ไม่มีอยู่แล้ว เพราะได้ถูกย้ายออกไป เพื่อบูรณะพระราชวังจันทร์ สถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นภาพก่อนถูกรื้อออกไป เห็นแล้วใจหายกับภาพเก่าๆ ที่เหลืออยู่เพียงความทรงจำ
ระเบียบวินัยพิทยาไม่น้อยหน้าใคร พิทยาลือชาก้อง มาเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องเทิดเอาไว้
บริเวณรอบๆในปัจจุบัน
พิทยาจะลือชาไกล ช่วยส่งเสริมให้พิทยาสถาพรพิทยาจงดำรงสืบไป ชั่วฟ้าดินไม่สลายมวยมอง เกียรติคุณพิทยาลือชาขจรเป็นอนุสรณ์ผู้พิษณุโลกเอ่ย
วันนี้ประธานเดชนำเพื่อนมาสักการะก่อนงานเลี้ยงรุ่นครับ หลังจากนั้นไปทำบุญที่วัดให้กับเพื่อนที่ล่วงลับไปแล้ว พอเสร็จงานหลวงพี่ให้ของดีเป็นที่ระลึก ท่านว่าเด่นทางเมตตามหานิยม ผมขอเพิ่มหวังเอาไปฝากเพื่อนสองสาว ได้ไปกราบหลวงพ่อใหญ่พระพุทธชินราชและเสี่ยงเซียมซีด้วย ใบเซียมซีบอกว่าจะได้ลาภ สองสาวเลยพาไปข้างวัด ร้านลาบส้มตำป้าจิ๋มดูสิครับ แม่นอย่างกับตาเห็นเนาะ แถมยังบังคับให้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานท่านด้วยสิ แหม ตอนแรกนึกว่าจะพามากินสเต็กร้านนี้เนอะ งานนี้จัดกันที่แพริมน่านครับ สองสาวต้องค่อยๆประคองกันลงมา แหมปูนนี้แล้วกลัวเขาเสื่อม แต่พอเห็นกล้องเท่านั้นแหละ ดูดิ
สลายมวยมอง เกียรติคุณพิทยาลือชา
บางคนเห่อมาแต่หัววัน เอ้ย ไม่ใช่ มาเร็วด้วยความอยากพบเพื่อนครับ ขุนเดชมาจากแม่สอด ส่วนแม่เลี้ยงใหญ่มาจากลำปาง อาจารย์อาวุโสมาเป็นเกียรติในงานครับ เพื่อนเพลินมอบเงินให้กับประธานรุ่น เพื่อนใหญ่มาทุกครั้ง ตอนนี้ก็มาเร็ว อ้วนดอสั้นกับนางเหนาะแห่งชู้รักเรือล่ม คารวะอาจารย์อาวุโส
อันนี้นี่ไงยายคนหนึ่ง
ผู้การนกกับหนูเป็นพิธีกรตลอดงาน
นี่ ตอนแรกโอ้โห ขนมาตั้งเขาผมบอกหนูปักตะไคร้หน่อยดิ ไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้ารู้ว่าไม่มั่นใจ ครับเราก็ขอขอบพระคุณนะครับในเรื่องของเงินเข้า รุ่นเรานะครับเงินเข้า การกิจกรรมรุ่นนะครับเรื่องเงินตอนนี้ดื่มฟรีกินฟรีแล้วโอ้โหไม่ตอนนี้เอาให้คุ้มให้คุ้ม นะ
เพื่อนกรดก็นี่ก็มาไกลเหมือนกันนะครับ มาจากอุดรธานี ต่อไปเป็นภาพในงานครับ หลากหลายสไตล์ มีแต่เสียงดังพูดคุยกันตลอดเวลา วิ่งถ่ายภาพกับคนโน้นทีคนนี้ที อ้าว ยังไม่ได้คุยกับอีกคน กับเพื่อนบางคนที่ไม่ได้คุยกันมากกว่านี้ ก็ยังไม่ค่อย มีเวลาได้แวะไปคุย สมัยเรียนบางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ตอนนี้ก็แวะทักทายกันคุยเรื่องเก่าร่วมกันได้ ทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ
เป็นอนุสรณ์ผู้พิษณุโลกเอ่ย พิทยาคมน่าชมสง่างาม สมกับนามพิทยาคม อุดมศึกษา หาใครเทียมทัน พิษณุโลกเรานั้นกระเดืองชื่อลือเกียรติไกล การศึกษากีฬาเราสามารถ มารยาทอบรมบ่มนิสัย พุทธิจริยาพลานามัย ระเบียบวินัยพิทยาไม่น้อยหน้าใคร พิทยาลือชากง มาเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องเธอเอาไว้ เกียรติคุณพิทยาจะลือชาไกล ช่วยส่งเสริมให้
รู้สึกว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน บรรยากาศแห่งความทรงจำ
ดำรงสืบไป ชั่วฟ้าดินไม่สลายมวยมอง เกียรติคุณ
เลิกงานเพื่อเพื่อนพาไปต่อ แต่สองคนตกลงกันไม่ได้ว่า จะใต้ร่มมะลุลีหรือสักขีแม่ปิงดี เลยเสร็จผม3เพลงรวด งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ผมเดินทางกลับตะกั่วป่าก็เหมือนมีเพื่อนตามมาส่ง เพราะดูภาพที่หลายคนกระหน่ำทั้งเฟซและไลน์ พอกลับมารื้อกระเป๋าเจอของที่ขอมาจากหลวงพี่ว่าจะไปฝากสองสาวป้าแหววกับทานา เผื่อมีมหามานิยมบ้าง ดันลืมซะนี่ เอาไว้ปีหน้านะ